นะครับทำไมเราถึงชอบเรื่องของการนับถือพระเจ้าองค์เดียวเป็นเรื่องที่เราชอบมากที่สุดนะครับ
เหมือนเรามีสิ่งที่เรานับถือแน่วแน่อย่างเดียวอะค่ะไม่มีแบบอย่างอื่นเข้ามาแบบแทรกอะไรเงี้ยค่ะ
มูฮัมหมัดัน
มูฮัมหมัดะ
รอซูลุลลอฮ์ รอซูลุลลอฮ์ เวลาสอนชาดานี่แบบมี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับชื่อน้องอะไรนะครับ
ปูเป้ค่ะ
น้องเต้เหรอครับ
ค่ะ
ปัจจุบันอายุเท่าไหร่แล้วนะครับเมื่อกี้จำไม่ได้แล้ว
ปีนี้เข้า19ค่ะ
อ๋อครับแล้วอยู่จังหวัดไหนครับ
ไปเชิงเทราค่ะ
แล้วก็น้องเต้ได้แจ้งมาว่าก็คือศึกษาอิสลามมาประมาณกี่เดือนนะครับเมื่อกี้
ได้แค่1 อาทิตย์ค่ะพี่
แค่1อาทิตย์เองเหรอครับ
ค่ะ
แล้ว1อาทิตย์นี้ก็คือน้องเต้เกิดความศรัทธาในยังไงนะครับคือเราชอบตรงไหนของอิสลามที่บอกว่าชอบคำสอนอิสลาม
นับถือพระเจ้าองค์เดียวค่ะแล้วก็เคยลงใต้ไปที่ยะลาเจอสังคมเขาอะค่ะมันรู้สึกโอเคกับเขามาก
มาชาอัลลอฮ์แล้วก็มาตอนนี้ก็คือน้องเต้อยากจะรับอิสลามใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ได้ครับก่อนที่จะรับอิสลามเนี่ยพี่จะพูดถึงความสำคัญของการรับอิสลามให้ฟังก่อนว่าทำไมการรับอิสลามถึงมีความสำคัญมากที่สุดโอเคไหมครับประมาณ2นาทีนะครับ
ค่ะ
ทำไมอิสลามการรับอิสลามถึงเป็นสิ่งที่ควรทำเป็นลำดับแรกหลังจากที่เราศรัทธาแล้วเพราะว่าพระผู้เป็นเจ้าของเราพูดเอาไว้นั่นเองสั่งเอาไว้ว่าผู้ใดก็แล้วแต่ที่ต้องการความรอดนะครับผู้ใดก็แล้วแต่ที่ต้องการกลับไปหาพระองค์ในสภาพที่พระองค์ทรงพอใจผู้ใดก็แล้วแต่ที่ต้องการให้ความดีของเขาเนี่ยถูกตอบรับเขาทำความดีมาทั้งชีวิตนะครับถ้าอยากให้ความดีของเขาถูกตอบรับกุญแจไขสิ่งเหล่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นสวรรค์ทางรอดก็คือการรอดพ้นจากการตกนรกการพอใจจากพระเจ้าแล้วก็ความดีที่ถูกตอบรับเนี่ยกุญแจไขสิ่งเหล่านั้นที่เราจะได้มาก็คือการรับอิสลามนั่นเองนี่เป็นสิ่งแรกเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รับอิสลามแล้วเราไปละหมาดไปแต่งกายแบบอิสลามหรือว่าทำความดีทั้งหมดเนี่ยจำไว้เลยนะครับว่าความดีไม่ถูกตอบรับเพราะว่าฐานเดิมของเราไม่ใช่มุสลิมและขณะเดียวกันถ้าหากว่าเราไม่รับอิสลามและเราล่าช้าในการรับอิสลามไปและเราก็ได้เสียชีวิตลงไปก่อนที่จะรับอิสลามมันจะไปเข้ากับโองการที่อัลลอฮ์บอกในคัมภีร์อัลกุรอานก็คือว่าผู้ใดก็แล้วแต่ที่เสียชีวิตลงไปในสภาพที่ไม่ใช่เป็นมุสลิมไม่ได้รับอิสลามในขณะที่อิสลามได้มาถึงเขาแล้วเขาจะต้องเป็นชาวนรกตลอดไปอันนี้คือความน่ากลัวเข้าใจใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสรุปเลยก็คือว่าที่เรารับอิสลามเพราะว่าเราต้องการความรอดความปลอดภัยของเราก่อนนะครับแล้วต้องการที่ว่าให้พระองค์เนี่ยทรงทำให้เราเนี่ยได้รับความดีก็คือความดีที่เราทำทั้งหมดจะถูกตอบรับทีนี้ก็คือเมื่อกี้พี่ได้ถามถึงเงื่อนไขของการรับอิสลามกับน้องเนี่ย6ข้อซึ่งน้องยอมรับได้ทั้งหมด6ข้อถูกไหมครับ
ค่ะ
ครับแต่ถามอีกครั้งนึงและการถามแบบสรุปเป็นการถามแบบสรุปสั้นๆนะครับข้อแรกก็คือต้องเชื่อว่าพระเจ้าที่แท้จริงมีเพียงพระองค์เดียวเท่านั้นคืออัลลอฮ์ข้อนี้ยอมรับได้ไหมครับ
ยอมรับได้ค่ะ
ครับข้อ2นะครับก็คือต้องมอบการกราบไหว้บูชาให้กับอัลลอฮ์เพียงพระองค์เดียวเท่านั้นเราไม่สามารถกราบไหว้สิ่งอื่นใดได้นอกจากอัลลอฮ์ข้อนี้สามารถทำได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ครับข้อที่3นะครับก็คือเราจะต้องเชื่อว่าท่านนบีมูฮัมมัดเป็นศาสนทูตท่านสุดท้ายของอัลลอฮ์ข้อนี้สามารถยอมรับได้ไหมครับ
ยอมรับได้ค่ะ
ข้อที่4นะครับจะต้องเชื่อว่าคัมภีร์อัลกุรอานเป็นคัมภีร์ที่มาจากอัลลอฮ์ครับเป็นพระดำรัสเป็นคำพูดที่มาจากอัลลอฮ์ครับยอมรับไหมครับ
ค่ะยอมรับค่ะ
ครับข้อที่5นะครับจะต้องมีความเชื่อว่าอิสลามคือหนทางรอดทางเดียวเท่านั้นนะครับสิ่งใดก็แล้วแต่ที่ค้านต่ออิสลามเราจะต้องปฏิเสธต่อสิ่งนั้นข้อนี้สามารถยอมรับได้ไหมครับ
ยอมรับได้ค่ะ
ครับ โอเคส่วนข้อสุดท้ายนะครับก็คือเราจะต้องยอมรับต่อหลักคำสั่งใช้ของอิสลามทุกๆข้อถึงแม้ว่าเราจะยังไม่สามารถปฏิบัติข้อหนึ่งข้อใดได้ก็ตามนะครับผมถึงแม้ว่าเราจะยังไม่สามารถปฏิบัติข้อหนึ่งข้อใดได้ก็ตามอย่างที่พี่ได้ยกตัวอย่างให้ฟังไปเมื่อข้างต้นนี้ไม่งงนะครับ
ค่ะ
ข้อนี้สามารถยอมรับได้นะครับ
ได้ค่ะ
โอเคครับเมื่อน้องเต้สามารถยอมรับได้ทั้งหมด6ข้อแล้วเนี่ยหมายความว่าพระองค์เนี่ยได้พร้อมที่จะเปิดรับน้องเต้เข้ามาอยู่ในหนทางของพระองค์แล้วนะครับต่อไปเนี่ยก็คือการปฏิญาณตนรับอิสลามคือการเข้ารับอิสลามอย่างเต็มรูปแบบนะครับเดี๋ยวพี่จะสอนน้องกล่าวคำปฏิญาณตนรับอิสลามและให้น้องกล่าวตามโอเคไหมครับ
ค่ะ
ถามอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการรับอิสลามครั้งนี้มีใครบังคับไหมครับ
ไม่มีค่ะ
การรับอิสลามครั้งนี้เกี่ยวกับเรื่องไปแต่งงานหรือว่ามีแฟนเป็นมุสลิมไหมครับ
ไม่เกี่ยวค่ะ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวให้กล่าวคำปฏิญาณตนตามพี่นะครับ
ค่ะ
อัชฮะดู
อัชฮะดู
อัลลา
อัลลา
อิลาฮะ
อิลาฮะ
อิลลัลลอฮ์
อิลลัลลอฮ์
วะอัชฮะดู
วะอัชฮะดู
อันนะ
อันนะ
มุฮัมมัดัน
มุฮัมมัดะ
รอซูลุลลอฮ์ รอซูลุลลอฮ์ เวลาสอนจะสอนชาดานี่แบบมี <laughs> ฮัลโหลได้ไหมครับน้อง
มูฮัมมัดะ
รอซูลุลลอฮ์
รอซูลุลลอฮ์
ข้าขอปฏิญาณตนว่า
ข้าขอปฏิญาณตนว่า
ไม่มีผู้ที่คู่ควร
ไม่มีผู้ที่คู่ควร
แก่การถูกสักการะ
แก่การถูกสักการะ
อย่างเที่ยงแท้
อย่างเที่ยงแท้
นอกจากอัลลอฮ์
นอกจากอัลเลาะห์
เพียงพระองค์เดียวเท่านั้น
เพียงพระองค์เดียวเท่านั้น
และข้าขอปฏิญาณตนว่า
และข้าขอปฏิญาณตนว่า
ท่านนบีมุฮัมมัด
ท่านนบีมูฮัมมัด
เป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์
เป็นศาสนทูตของอัลเลาะห์
อัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮฺอักบัรก็ยินดีด้วยนะครับตอนนี้น้องได้รับอิสลามไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มีพยานอยู่กันหลายหลายท่านนะครับรู้สึกยังไงบ้างครับน้อง
รู้สึกดีใจมากค่ะ
อัลฮัมดุลิลลาห์คิดมาก่อนไหมครับว่าเราจะได้มีโอกาสมาอยู่ในศาสนาอิสลาม
ไม่เคยคิดเลยค่ะไม่เคยศึกษามาก่อนเลย
แล้วทำไมอะไรทำให้เราตัดสินใจอยู่ดีๆมาศึกษาอิสลามได้ครับเราก็ใช้ชีวิตปกติแล้วอยู่ดีมาศึกษาอิสลามได้ยังไง เล่าให้ฟังหน่อย
หลังจากที่ลงใต้ไปยะลาค่ะเจอชาวมุสลิมอะไรงี้ค่ะ
ครับ อ๋อหลังจากที่เราได้เห็นมุสลิมใช่ไหมครับเราก็เลยแล้วมุสลิมทำไมครับเราเห็นมุสลิมแล้วเป็นยังไง
ก็ การสังคมเขาอะค่ะหนูชอบสังคมเขาแล้วก็ลองมาศึกษาดูดีๆก็คำสอนเขาก็หนูก็ชอบอะค่ะ
สิ่งที่เราชอบมากที่สุดในหลักคำสอนอิสลามคือเรื่องอะไรครับ
เรื่องการนับถือพระเจ้าองค์เดียวค่ะเรื่องนี้ชอบมากๆ
อ๋อมาชาอัลลอฮ์เตาฮีดเลยนะครับทำไมเราถึงชอบเรื่องของการนับถือพระเจ้าองค์เดียวเป็นเรื่องที่เราชอบมากที่สุดนะครับ
เหมือนเรามีสิ่งที่เรานับถือแน่วแน่อย่างเดียวอะค่ะไม่มีแบบอย่างอื่นเข้ามาแบบแทรกอะไรเงี้ยค่ะ
มาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์ยินดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ขอต้อนรับสู่อิสลามอยากให้น้องช่วยพูดอะไรฝากนิดนึงสำหรับผู้ที่กำลังเปิดใจศึกษาอิสลามอยู่น้องใช้เวลาแค่อาทิตย์เดียวบางคนใช้เวลาเป็นปีเป็นเดือนเขายังเกิดความลังเลน้องจะพูดอะไรหน่อยไหมครับ
ค่ะอยากให้ลองตัดสินใจดูถ้า งานมันยิ่ง ถ้าเกิดเราแบบแก่ตายไปไม่ทันก่อนอย่างเงี้ยค่ะ มันจะไม่ทันเอาลองเปิดใจ ดูก่อนค่ะ
อัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์ก็ขอบคุณมากนะครับแล้วก็ขอยินดีต้อนรับสู่อิสลามนะครับเดี๋ยวหลังจากวางสายเดี๋ยวรบกวนช่วยส่งที่อยู่มาให้พี่ด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับครับยินดีต้อนรับสู่อิสลามครับครับครับ ก็อัลฮัมดุลิลลาห์ครับพี่น้องก็รับอิสลามนะครับวันนี้สองท่านน้องท่านนี้เนี่ยเป็นน้องที่ศึกษาอิสลามได้แค่อาทิตย์เดียวนะแล้วก็อยู่จังหวัดฉะเชิงเทราใช้เวลาศึกษาอิสลามไม่นานนะครับผมแต่ความอิคลาสด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับในการหาความจริงแล้วก็ด้วยกับสิ่งที่อัลลอฮ์เนี่ยมองเห็นบางอย่างตัวเขาอัลลอฮ์ก็ได้เลือกเขามาอยู่ในหนทางพระองค์สิ่งที่ผมประทับใจน้องคนนี้มากก็คือเรื่องที่เขาชอบมากที่สุดนะครับในอิสลามมีเรื่องราวหลายๆอย่างนะครับไม่ผิดที่เราจะชอบหลักคำสอนอิสลามในเรื่องหนึ่งเรื่องใดไม่ผิดเลยนะครับแต่เรื่องที่เป็นเรื่องสำคัญที่สุดที่จะทำให้เราเป็นมุสลิมและเป็นสิ่งที่น้องคนนี้เขาชอบเนี่ยก็คือเรื่องเดียวกันก็คือเรื่องของการเชื่อและศรัทธานะครับแล้วก็การกราบไหว้ในพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้นนะครับคือเรื่องนี้เลยเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยดึงดูดเขาให้เขามาสนใจและรับอิสลามสำหรับผู้ใดที่ต้องการที่จะได้รับคำแนะนำในการศึกษาอิสลามหรือกำลังศึกษาอิสลามอยู่เกิดความลังเลใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางบ้านเรื่องครอบครัวหรือว่าเรื่องคนรอบข้างเรื่องอาหารการกินเกิดความลังเลว่าจะรับอิสลามได้ไหมอะไรยังไงสามารถทักมาปรึกษาผมได้นะครับผมจะทิ้งช่องทางไลน์ไว้ให้นะครับผมก็ขึ้นไลน์ตรงนี้ก็สามารถแอดมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ